คาถาพระลักษณ์หน้าทอง คาถานี้เป็นคาถาของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว วัดเขาแหลม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพระพักตร์พระลักษณ์หน้าทอง สุวรรณผุดผ่อง หน้าทองพระพักตร์ ชายเห็นชายรัก สาวเห็นสาวรัก ผู้ใหญ่เห็นก็รัก พากันโสมนัส ใครเห็นใครก็รัก รู้จักกูทั่วหน้าไม่ว่าใคร นะจับจิต โมจับใจ พุทธโยงใย ทาหลงไหล ยะร้องไห้มาหากู ปะสะสัมปติฐามิ โอมพระแรงเป็นแสงพระลักษณ์ พระฤาษีจับปากกา พระลักษณ์จับหน้าจับตาสวาหะ ณเห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศเห็นหน้ากู ก็ย่อมมิได้ร้องไห้มาหากู โอมสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนาเอหิ